ของกินของฉันเปิ้นได้เอามาสู่ตึงลุงตึงปู่ขอบคุณลงทาน แม่ลำก็เดี๋ยวกันเบรกเบรก stop stop อันคนฟังก็เต็มที่หันดับเบิลห้องกี่ข้อกับนี้งมหน้างมตาจนพอตั้งซอ แม่ หันตาได้กี่ข้อตอนจะมึงแงนพอตั้ง
ครับสวัสดีครับวันนี้เพจคนเหนือนะครับก็มีสิ่งดีๆงามๆนะครับมาเล่า ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นั่นก็คือประเพณีเมืองเหนือล้านนาเฮานะฮะโดยเฉพาะเรื่องดนตรีและการละเล่นเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนาน แล้วก็เพื่อสร้างบรรยากาศความคึกคื้นในงานบ่ว่างานวัดงานวางานอย่างต่างๆนะฮะกฐินผ้าป่านะครับ นั่นก็คือประเพณีหรือว่าศิลปะการละเล่น การขับร้องซอนะฮะ ซอพื้นเมืองล้านนาหรือที่เจ้าพื้นเมืองล้านนาฮ้องกันก็คือซอนะฮะมักจะ ประกอบกันก็จะมีสะล้อซอซึงนะฮะเป็นรูปแบบของการร้องเพลงของชาวเมืองเหนือล้านนาที่ได้ขับกล่อมให้คลายทุกข์นะฮะสนุกสนานรื่นเริงโดยจะมี คำฮ้องผู้ฮ้องซอว่าจ้างซอนั่นเองนะครับ
เปิ้นช่วยการกึดกับเปิ้นช่วยการสร้างกับพี่น้องอาเจ้าบ้านเอากันเป็นการขอบคุณนักนักกะสถามาฟังอุทัยอ้อมจันทร์ใดมานั่งวันนี้ไอ้ก็จะยกมือ
การขับซอในปัจจุบันนี้นะครับจะมีลีลาและรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย การซอก็จะมีการขับร้องทั้งเดี่ยวแล้วก็ซอกู้นะครับซึ่งเรียกว่าคอซอท่องกันนะครับกู้ท่องนะฮะสลับด้วยดนตรีก็คือจะเป็นปีปีจุมสามปีจุมสี่หรือว่าปีจุมห้านะครับซึ่งภาษาพื้นเมืองก็จะออกว่าปีจุมนะครับ นิยมกันมาตั้งแต่โบราณกาลทีเดียว
กับพี่น้องเจ้าบ้านพุทธธรรมสังฆคุณังคือมาเป็นกำบังให้คนฟังลุ่มหา จีบและน้อง
ทำนองซอก็มีอยู่หลายทำนองนะครับซึ่งเขาจะฮ้องว่าทางซอนะครับเพราะมีการเพี้ยนหรือว่า หลีก กันเพียงเล็กน้อยนะฮะแต่ละทางก็แตกต่างกันมากนักนะครับคนที่เริ่มฟังซอใหม่ๆก็อาจจะไม่สามารถจับได้ว่า ซอมีความแตกต่างกัน หลายทางได้จะใด
อุปคุตรักษาความสงบมาใน อืม
เอออยากเจอพระอุปคุตอ่ะ
บ่ได้อัญเชิญมาจาก
ซอเป็นศิลปะของการขับขานของ คนล้านนาที่มีมานานนะครับเป็นสื่อพื้นบ้านแขนงหนึ่งนะฮะในบรรดาสื่อพื้นบ้านต่างๆ ที่มีในล้านนา ซอได้ถูกนำมาใช้ในแง่ของสื่อที่สร้างความบันเทิงในงานต่างๆนะครับ พร้อมกันนั้นก็สอดแทรกสาระความรู้ต่างๆให้กับผู้ฟังตัว นะ โดยเนื้อหาสาระที่จังซอนำมาสื่อมีหลากหลายทั้งเรื่องราวท้องถิ่นประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต เหตุการณ์สำคัญ ในช่วงเวลาต่างๆนะครับ รวมไปถึงบทซอที่แต่งขึ้นใจเฉพาะในงานประเพณี เช่น ซอในงานบวชนะครับ งานขึ้นบ้านใหม่ งาน ปอย งานเข้าสั่งนะฮะ งานปอยหลวงเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนแห่งโดย
ไปทานพระเจ้าจ้า อีน้องที่ประวันมาอยู่ได้เขาดีกว่าลำพิตามันได้ถึงบอกว่าบ่สั่ง
ด้วยเหตุที่ซอพื้นเมืองนะครับ สามารถนำเสนอเนื้อหา ในการสื่อสารได้หลากหลาย เนี้ยให้เกิดการประพันธ์บทซอจากปะโคแม่โคซอขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อสามารถนำไปใช้ในการสื่อสารให้กับคนกลุ่มต่างๆ ตามโอกาสที่เหมาะสม นอกจากบทซอที่ มีอย่างหลากหลายแล้ว ยังมีท่วงทำนองสำหรับใช้ในการซออีกหลากหลาย โดยนะฮะตามความเหมาะสมของเนื้อหาและก็ระยะเวลาในการซอ ซึ่งในการประพันธ์บทซอ แต่ละทำนองนั่นนะครับ มีลักษณ์และก็รูปแบบ และฉันทลักษณ์ที่ใช้ในการประพันธ์ที่แตกต่างกันออกไป
ขอบพระคุณอาจารย์ที่รางวัล เปิ้นเอามาปั่นจากบนพามเอามาปั่นขึ้นเจ้ายอดคนงามไอ้จะเปลี่ยนค่าน้ำมันขึ้นรถปิกมันขอขอบคุณรางวัลน้ำใจเงาบ้านเวียงใจอย่างใจดีเจนล่ำ ขอขอบคุณรางวัลบนห้านพี่สาวเปิ้นมาปั่นไปเต้น
แม่ตอง
อ๋อ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย
อันนี้น่าจะเป็นใบแดง อยากกับที่พ่อเลี้ยงตองเปิ้ลนะครับฮะ
แม่ตอง
อย่างบอก
แม่ตอง
ผมกับพ่อเลี้ยงนะครับ เอาไว้
ซอคือศิลปะการแสดง แห่งประเภทหนึ่งนะครับของล้านนา เป็นการแสดงลักษณะของการขับขานหรือการร้องร้อยกรองที่มีฉันทลักษณ์นะครับเฉพาะและก็มีเครื่องดนตรีประกอบ โดยมีท่วงทำนองต่างๆแตกต่างกันไป ในการฮ้องขับขานร้อยกรองดังกล่าว จะเป็นการฮ้องโต้ตอบซึ่งกันและกัน ระหว่างจังซอประจายและก็จังซอมยิงนะครับ ภาษาก็จะภาษาพื้นถิ่นที่เรียกว่า กูท่องกันนะครับ โดยมีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบทำนองนะครับ สำหรับเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบด้วยการขับซอของ จังหวัดในภาคเหนือของเฮานะครับ จะใช้ ปี่จุมนะครับ ซึ่งซอของจังหวัด น่านอาจจะมีใจซึงนะฮะ แล้วก็ซอสะล้อนะ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประกอบการร้องขับขาน ที่มีทั้ง ร้องตามบทแล้วก็ ฮ้องตามบทแล้วก็ฮ้องตามปฏิภาณไหวพริบนะครับ โดยจะเอาเหตุการณ์ต่างๆมาพรรณนาโวหารตามลักษณะของการบังคับฉันทลักษณ์นะครับ ของแต่ละท่วงทำนองซอ จ้างซอที่มีความสามารถสูงจะ แล้วก็ประสบการณ์มากนั่นนะครับ จะสามารถฮ้อง เรียงคำร้องคำซอได้อย่างสละสลวยไพเราะ นอกจากจะมี ความสามารถทางด้านการซอแล้วยังแห่งการหนึ่งก็คือต้องมีจิตวิทยา กำกับในการ สังเกตในการซอตัวว่าเปิ้นชอบหรือบ่ชอบนะครับ ในเวลาตอนขึ้นแสดงบนเวทีหรือว่าผ่านซอนะก็จะประเมินความนิยมของผู้ฟังตลอดเวลาทีเดียวนะครับ
จะเอาเมียกันเลือกเอาเต้าสาวมีปะเนก็ไอ้จะเลือกเอาไผ่ไอ้จะเอาเราเมียเจ๊กไอ้จะเอาเมียไทยไอ้จะเอาเราคนใหญ่ก็จะเอาเราคนน้อยเอาคนต่างชาติต่างศาสนาที่พวันนี้กะมันกาน้อยวันนี้มาซอวันนี้มาช่วยตัวตั้งเต็มใจ อี ก่อนจะเอาเมียกันเลือกเอาเตอสาวเมียปันเลือกไอ้จะเลือกเอาไผ่จะเอาเมียเจ๊กจะเอาคนไทยจะเอาคนใหญ่จะเอาคนอ้วนเอาคนต่างชาติต่างศาสนาที่พวันนี้กาธรรมดาล้วนล้วน
อันนี้ธรรมดานะใส่ไทยก่อน
ตอนละน้องจังซอไม่ยิงมีดีกับบ่น้อยละปูนจังไม่ยังให้มีทงทองสาวไตใหญ่ไตลึกเมืองยองแม่จันเจียงของเจียงแสนกับเมืองเก่าพะเยาดอกคำใต้พดเข้าเมืองพันไอ้บาหันละไปงามเต้าตัวน้องเล่า แม่สวยพ้นเวียงป่าเป้าซึ่งบ่สนใจพยาตั้ง เจ้าอกเอาใจ วัฒนธรรมเชียงไฮ้เอาจังซอมานั่งที่นี่ตั้งนี้ไปเปิ้นจะจัดทุกปีจังซอจังปีก็ตึกมาโลกหลีกลี
อ๋อเจ้า
กิน กันเลยน้อง
เพิ่นว่าจ้างซอก็มีหลายกู้เอาใจละคนอยู่คนพอต้วยกันมีงานตึงว่าเจ็ดปืนแหมก็มาเอาอย่าอู้ฮือฟังจ้างซอละกะมาสำหรับวันนี้ปุยไฟละครูดลมาหลายคนนี้บ่ได้ปากบ่อายกองคำที่พวันจะขนับมาซอในการใน งาน